รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
อรุณสวัสดิ์ค่ะ
อรุณสวัสดิ์ค่ะคุณผู้ชม เห็นหน้าพวกเราสองคนแม่ลูกก็ทราบได้เลยทันทีนะคะ ว่ารายการพุทธปัญญาภิรมย์พร้อมนำความอภิรมย์ทางปัญญามามอบให้กับทุกท่านแล้ว
และวันนี้ค่ะ พระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณพระธรรมวชิระเวที เจ้าอาวาสวัดดุสิดารามกรุงเทพ ยังคงมีธรรมสาระที่น่าสนใจมาชวนให้พินิจกันต่อ ในช่วงแรกของรายการธรรมาภิรมย์ค่ะ
ช่วงธรรมาภิรมย์
คุยกับท่านวิทยากรที่สอนกรรมฐานที่ยุคพุทธิกสมาคมก็มี ท่านก็บอกว่าเออบางทีเราอายุมาก เราต้องอยู่กับลูกกับหลานไอ้ลูกเนี่ยเขาไม่ได้รักเราเหมือนกับเขารักลูกเขาหรอกจริงไม่จริง อันนี้แหละเป็นอย่างนี้มีท่านผู้หนึ่งเป็นวิทยากร ไอ้ลูกมีลูกคนเดียวด้วยลูกเป็นอาจารย์มหาวิทยาลัยก็มี ที่จุฬานี่ก็มีที่ธรรมศาสตร์ก็มี ไม่ต้องเอ่ยนามว่าใคร เสร็จแล้วนี่ท่านผู้หนึ่ง มีลูก ลูกนี้รู้สึกว่าจบด็อกเตอร์มาจากต่างประเทศด้วยที่อเมริการัฐฮาวายอะไร สามีก็ก็จบที่นั่นเหมือนกัน เราอยู่ด้วยกันเนี่ยอยู่ด้วยกันแล้วเวลาทานอาหารร่วมโต๊ะกันตอนเย็นนี่ ลูกสาวนี่ นิยมเนี่ยมาฟ้องเราแหละไปพอสอบอารมณ์แล้วจะมีอารมณ์เรื่องทางบ้านมาสอบกับเราด้วยดูสิมาเล่าให้เราฟังจะให้เราช่วยแก้ปัญหาเราก็ไม่ว่าอะไรโยมนี่มีที่ดินอยู่แถวบางซื่อ โยมรู้จักกันแล้วบางซื่อตรงไหนเนี่ย เออเสร็จแล้วก็ว่างนั้น ก็มีลูกตั้งสามคนลูกสาวทั้งนั้นนี่ลูกคนกลางไงเนี่ย ก็ดูแลโยมก็ไปอยู่ตามลูกบ้านลูกสาวทั้งสามคนบ้านนี้นี่จบสูงกว่าเพื่อนโยมต้องจ่ายตังค์เยอะไปเรียนต่างประเทศจบถึงด็อกเตอร์มาเลยเป็นอาจารย์สอนที่จุฬานี่แหละ ร่วมโต๊ะอาหารกันมีอะไรเขาก็ตักให้ผัวเขาวังนั้นตอนเย็นเนี่ยแสดงว่าเราอายุมากขึ้นเนี่ยมีมีใจที่ชักให้น้อยใจเหมือนกันนะดูดูแล้วอะไรก็จริงถ้าเรากำหนดแล้วนี่เป็นไรก็เราตักเองก็ได้ใช่ไหมอ่าก็มีช้อนมีอะไรให้ตักเนี่ยทำไมนะทำไมต้องคิดถึงขนาดนั้นนะเขาก็ต้องดูแลก็บ้างทีไอ้นี่รายนี้นะ และหลายอย่างอยู่มีที่ดินที่จะต้องแบ่งให้กันอีกสามส่วนคนละส่วนที่บางซื่อ โยมตัดสินใจว่าจะให้คนนี้ดีหรือไม่ให้อยู่นี่ว่างนั้นดูแล้วมันยังไรอยู่ว่างนั้นนะ แล้วแต่จะให้เราไปไปเราจะไปชี้ขาดเด็กเขายังไงได้อะ ไอ้นี่นี่รายหนึ่ง ไม่ดีถ้าเราคิดไม่ดีต่อลูกเราเป็นพระ พระคิดไม่ดีต่อญาติโยมเนี่ยไม่ดีนะ วิบัติผู้ที่ประเสริฐสำหรับแต่ละบุคคล พระพ่อแม่นี่เป็นพระสำหรับสำหรับตัวบุคคลก็คือลูก ถ้าผู้ที่เป็นพระคิดไม่ดีมีอารมณ์กับผู้ที่พวก กับผู้ที่เป็นลูกแล้วมันจะไม่ค่อยดีนั่นเรียกเลยว่าเขาจะวิบัติถ้าเขาวิบัติเรามีความสุขไหม อ่าไม่มีความสุขลูกเราตกงานนี่เป็นไงบ้าง ไม่ได้โอ้ถูกไล่ออกจากงานนี่ไม่ได้เลยอย่าคิดไม่ดีเราต้องอยู่ด้วยกันท่านหนึ่ง มีท่านหนึ่งเหมือนกันที่ว่านี่นี่เป็นวิทยากรด้วย ก็ลูกเขาก็ไปทำงานแล้วเขากลับไปเขาก็มีขนมขนมขนมข้าวเหนียวอะไรใส่ซื้อใส่ตะกร้ากันไปพอสมควรแล้ว ข้าวเหนียวสังขยาบ้างไปถึงวางไว้ที่โต๊ะอาหาร เราอยู่ที่บ้านสองคนตายายนี่สองคนตายายช่วยดูแลบ้านให้ก็เรามีลูกคนเดียวอยู่บ้านลูกเลย เสร็จแล้วเราก็เราก็เอาหยิบออกมาจากตะกร้าลูกนั่นแหละมาให้มาให้มาให้ยายห่อหนึ่งแล้วก็ตาเป็นผู้หยิบให้เอง นั่นเสร็จแล้วว่าไงบ้าง ลูกเขาเดินมาก็พูดว่าข้าวเหนียวอยู่ตรงนี้หายไปไหนว่านั่น นั่นทีนี้ถ้าในถ้าถ้าในนักปฏิบัตินะถ้าก็ให้กำหนดว่ายินได้ยินหนอมก็จบไปแล้วมันจบไปแล้วมันเป็นอดีตไปแล้วแต่เรายังเอาอดีตมาคิดจริงไม่จริงอะ ไม่ได้ผ่านไปแล้วก็คือผ่านไป ผ่านไปแล้วก็มาผ่านไปแล้วนี่เลยคิดว่าต่อไปจะถือแบบพระแล้วถ้าไม่ประเคนไม่เอาแล้วว่านั่นถ้าไม่ประเคนให้แล้วเมื่อไหร่ก็จะมาประเคนให้จริงไม่จริงอ่ะ มันไม่ได้เขาไม่มีเวลาประเคนเราหรอกแต่ก็พูดไปอย่างนั้นแหละแสดงว่านั่นอ๋อนี่กูซื้อมาให้ลูกเขาเลยไม่ได้ซื้อมาให้เรานี่ ว่านั้นนี่แต่จริงไอ้พูดที่เป็นลูกก็ไม่น่าพูดถ้าพูดแล้วนะส่วนใหญ่เราจะหักคะแนน พยายามก่อนที่จะหักคะแนนผู้อื่นนี่อย่าไปหักมากดินี่หมักหักมากอันนี้นะ คะแนนสิบนี่หักหมดเลยไหมเนี่ย มันไม่ได้เลยอย่าไปที่หักคะแนนมาก หักคะแนนมากนี่นี่เป็นหลักเราอยู่ด้วยกันโดยไม่ต้องหักคะแนน นี่แหละเป็นหลักสำคัญถ้าจะเดินสติแล้วมันจะรู้ควรรู้ไม่ควรทำมีความสุขในครอบครัวเราอยู่ระดับไหนถึงไงต้องจบจากโลกนี้ก็ไปทั้งนั้นจบแล้วเลยต้องฝากร่องรอยคือหลักธรรมหลักอะไรต่างๆไว้ มันต้องมีปฏิสนธิต้องมีภพใหม่กันทั้งนั้น ตามหลักสังสารวัฏเราเนี่ยแต่ถึงไงก็ตามไม่ต้องอยู่ด้วยดีนี่นี่เป็นหลักใจบุญสุนทานเจริญจิตภาวนาต้องมีเวลาเอาตัวภาวนาภาวนาไม่ต้องเสียทรัพย์ แต่ส่วนใหญ่เราจะช่วยสนับสนุนเรื่องภาวนา เราไม่ได้ปฏิบัติไม่ได้ช่วยเหลือเขาแต่เราต้องปฏิบัติเราต้องภาวนาเองด้วยไอ้สละทรัพย์ไปมันก็เกี่ยวกับเรื่องทานนั่นแหละแต่ว่าทานเรื่องอะไรนะอีกเรื่องหนึ่ง สิ่งก่อสร้างก่อสร้างอะไรนี่เป็นหลักสำคัญแต่ถ้าเราถ้าเจริญสติอย่างนี้แล้วก็หลายทางอย่างที่ได้จัดสรรตนเองได้ซึ่งไม่ต้องให้คนอื่นไม่ต้องให้คนอื่นเตือนในหลักการปฏิบัติเราเราเราเตือนเราเตือนได้ด้วยตนเองนี่เป็นหลัก ที่ว่าใดๆในโลกล้วนอนิจจังคงแต่บาปบุญอย่างเที่ยงแท้นี่แหละนี่เป็นเป็นหลักอย่าดั้งเลย เราต้องอยู่ด้วยกันไม่มีความระส่ำระสายนี่เป็นหลักความสุข ความสุขขึ้นอย่างอย่างที่อยู่กันถึงระดับไหนก็อยู่กันได้พูดภาษาเดียวกันได้นี่เป็นหลักเราก็ถ้าอยู่ตรงนี้ได้เนี่ยอยู่กับตัวหลักธรรมะได้และตัดสินใจได้ด้วยตนเอง ตัดสินใจได้ตนเองความสุขก็เกิดขึ้น ดังนั้นเราทั้งหลายก็วางระบบกันไว้พยายามศีลนี่นะอย่าอย่าทอดทิ้ง ถ้าเราไม่ทิ้งศีลนี่อยู่ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ชีวิตนี่อยู่ได้ ปัญญาก็ย่อมเกิดขึ้นเองแต่ต้องเห็นด้วยปัญด้วยเห็นด้วยตนเอง จะให้คนอื่นชักนำให้มองเห็นนี่ไม่ได้ชี้ให้มองเห็นไม่ได้ ต้องต้องเห็นได้ด้วยตนเองตนเองต้องต้องต้องเกิดปัญญาด้วยตนเอง ปัญญาที่เกิดด้วยตนเองก็จากที่เราสะสม ต้องมีความสะสมไปสะสมไปมันก็เกิดขึ้นเกิดขึ้นเกิดขึ้น นี่เป็นหลักนะเนี่ยเรื่องของการเรื่องของการเจริญสตินี่เมื่อเมื่อเมื่อกี้ที่พูดซ้ำว่าคุณสมบัติของผู้ที่เจริญสติปัฏฐานเนี่ย อาตาปีสัมปชาโนสติมา หนึ่งอาตาปีต้องมีความหมั่น ต้องหมั่นกำหนดหมั่นดึงจิตหมั่นดึงจิตตนเอง ดูที่ว่าความสั่นสะเทือนถ้ากระทบแล้วไม่กระเทือนได้ไหม อย่างที่เล่าให้ฟังตอนแรกว่าเราไปห้างสรรพสินค้า กระทบกับ กองรองเท้าแล้วกองกระเป๋า นั่นแหละถามว่ากระเทือนไหม กระเทือนถ้าพระอริยบุคคลผู้ที่หลุดพ้นไม่กระเทือนเลยนะท่านยกตัวอย่างเหมือนกับใบบัวใบบอน ใบบัวใบบอนเอาน้ำราดน้ำลงไปใส่นี่น้ำจะซึมเข้าในใบบัวหรือใบบอนไหม ไม่ซึมกลิ้งน้ำเลย นั่นแหละต้องธรรมชาติ เราต้องอย่างนั้นไม่สะเทือน กระทบแล้วไม่สะเทือนอะไรก็ได้อ้าวอย่างบางท่านเห็นไหมบ้านอยู่อยู่ใกล้ประตูคุกเลยแต่ไม่เคยเข้าไปในคุกหรอกจริงไม่จริง คนคนที่เข้าไปในคุกคนที่อยู่ห่างคุกกันทั้งนั้นใช่ไหม มันไม่เกี่ยวนี่สิ่งแวดล้อมมันไม่เกี่ยว สิ่งแวดล้อมไม่เกี่ยว เนี่ยเพราะเราหนักแน่น ทั้งหนักทั้งแน่นนี่เป็นหลักสำคัญผู้ปฏิบัติต้องมีความหนักแน่น รู้แยกแยะได้ในตัวเองเลย แยกแยะได้ในตัวเองในหลักเนี่ยที่ว่าสัมปสติมาวินัยยะโลเกอภิชฌาโทมนัสสังวินัยยะนี่ถอนได้ทั้งอภิชฌาและโทมนัส อภิชฌาคือตัวชอบโทมนัสสังคือตัวชัง เราไม่มีชอบไม่มีชังไม่มีชอบไม่มีชังก็อยู่ระหว่างกลาง อยู่ระหว่างกลางก็อยู่ระหว่างลอย อะไรก็ได้อยู่สังคมไหนก็ได้บางทีมันต้องมีเรื่องที่จะให้ชัง แต่เรื่องที่จะให้ชัง กระทบเราไม่กระเทือน อย่างที่เล่าให้ฟังเนี่ยเราไม่หนักแน่นพอไงเขาตักข้าวให้สามีเขาดูที่มันเรื่องอะไรเกี่ยวกับเราทำไมต้องกระเทือนด้วยอ่ะทำไมกระเทือนก็ได้นี่ยากอะไร แล้วไม่กระเทือนก็ได้ เรื่องกฎแห่งกรรมเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังอีกเรื่องหนึ่งบางทีต้องได้รับผลนะ มีพระเถระรูปหนึ่งชื่อพระชฎิลเถระ คุยกันฟังธรรมดากันแล้วกัน พระชฎิลเถระเนี่ย ท่านแปลก ชาติล่าสุดตอนเป็นพระอรหันต์นี่แหละ ท่านเป็นลูกท่านเป็นลูกของลูกสาวเศรษฐี แต่ลูกสาวเศรษฐีพอตั้งท้องแล้วนี่ไปท้องกับผู้ชายคนไหนไม่มีผู้รับรองความเป็นพ่อของลูกในท้อง ตอนตอนอายุตอนยังยังวัยรุ่นอยู่สงสัยนั้นนะ ผู้ที่รู้ด้วยกันก็คือคุณพ่อคุณแม่และก็สาวใช้ พอดักได้สักหกเดือนนี่จะไปปรากฏสังคมเนี่ยมันจะบ่งบอกแล้วยัง จะบ่งบอกแล้วเก็บตัวเงียบอยู่บนปราสาทเจ็ดชั้นเลยไม่มีใครรู้เลย เหมือนกับหายไปจากโลกนั้นตั้งสามประมาณสี่เดือนน่าจะได้ อย่างน้อยก็ต้องสามเดือนได้เก้าเดือนสิบเดือนกว่าจะคลอดเนี่ย พอคลอดลูกแล้วเนี่ยให้สาวใช้ที่ที่รู้เรื่องนั่นแหละเอาถาดทองคำมาเศรษฐีก็มีถาดทองคำร่ำรวย ใบหนึ่งแล้วเอาเบาะวางอย่างดีรองแล้วก็เอาเด็กที่คลอดเมื่อเมื่อตอนเมื่อตอนกลางคืนนั่นแหละ ไอ้นอนนั้นแล้วถาดอีกใบหนึ่งครอบแต่ว่าถาดน้ำมันโปร่งหรอก ไม่ใช่ว่าทึบเลยให้พาไปลอยน้ำเอาเอาแค่นี้ก่อนเลยเดี๋ยวเล่าเรื่องอดีตตอนที่ท่านบวชแล้วท่านเล่าอดีตว่าไงบ้าง เรื่องของกรรมของท่านเป็นไง ตอนที่ท่านเกิดสมัยนั้นเนี่ย ท่านเป็นคฤหบดีเศรษฐีร่ำรวยนั่นต้องมาจากอดีตทั้งนั้นแหละ ดูที่ตอนนี้ไม่ได้ทำอะไรเลยและมันเป็นลูกเศรษฐีจริงแต่ว่าแม่ทิ้งพาไปพาไปลอยน้ำเสียแล้ว แต่ในสุดก็ได้เป็นมหาเศรษฐี พระ โยมมหาเศรษฐีนี่เป็นเศรษฐีที่ใจบุญด้วย เสร็จแล้วว่าไงบ้าง ก็พระพุทธเจ้านิพพานแล้วเสด็จนิพพานพระนิพพานแล้วมีการแบ่งพระธาตุ แบ่งพระธาตุกันพระสองกลุ่มหนึ่งได้มาส่วนหนึ่ง มาปรารภจะสร้างพระสถูปเจดีย์เหมือนกับพระเหมือนกับพระมณฑปที่วัดไตรมิตรโยมเคยไปกันแล้ววัดไตรมิตรวิทยาราม ทีนี้ต้องหาเจ้าภาพใหญ่ เจ้าภาพใหญ่ที่จะคิดถึงเจ้าภาพอะไรบ้างก็ต้องคิดถึงเจ้าภาพที่ใจบุญนั่นแหละ คือนั้นอดีตของพระรูปนี้เนี่ยของโยมที่ว่านี้แหละเป็นมหาเศรษฐเป็นเศรษฐีใหญ่อยู่ มีและใจถึงใจบุญ เสร็จแล้ววันนั้นกำลังดุภรรยา ภรรยานำเงินก้อนหนึ่งไปลงทุนไม่ประสบความสำเร็จมันก็เกิดอารมณ์กันใช่ไหม ดุภรรยาอยู่พอพระมาบอกบุญถึงบ้านเลย อารมณ์ยังค้างอยู่ทำด้วยอารมณ์ค้างด้วยขาดสติแบบนี้ไม่น่าจะให้ผลนะเพราะไม่มีเจตนานี่ พอพอพระไปบอกบุญคนโยมก็พูดว่าท่านเอาพระธาตุของพุทธเจ้าท่านไปลอยน้ำไม่สิ้นเรื่องเสียว่านั้น ถามว่าได้รับผลหรือยัง ลอยน้ำไม่สิ้นเรื่องเสีย เสร็จแล้วพอพระกลับรู้ว่าโยมอารมณ์เสียพระกลับ ภรรยาเตือนสติทำไมเธอเรียนกับท่านอย่างนั้นเออฉันก็ลืมแล้วพูดอะไรก็ไม่รู้ พูดไปลืมตัวลืมนี่ไม่น่าจะเป็นกรรมนะกรรมแต่ก็ไม่มาก เสร็จแล้วว่าไงบ้างทั้งสองสามีภรรยาถือดอกไม้ธูปเทียนแพไปเลย ไปขอโหสิกรรมพระธาตุ เราเคารพศรัทธาสุดชีวิต และขอโหสิกรรมพระในที่สุดคือรับเป็นเจ้าภาพสร้างพระสถูปเจดีย์คนเดียวเลย ก็แสดงว่าเจดีย์ใหญ่ขึ้นแล้วนั่น และมีโยมมีลูกสามคนลูกตอนนั้นลูกก็ซึ่งตนเองอายุเกินห้าสิบแล้วลูกก็เป็นนักธุรกิจทั้งสามคนเลย ลูกคนที่หนึ่ง ก็ร่วมกิจกรรมกับคุณพ่อแต่เพียงสละทรัพย์ไม่มาก ไม่ได้เป็นไม่ได้เป็นตัวตั้งตัวตีลูกคนที่สองก็เหมือนกัน แต่ลูกคนที่สามนี่บอกว่างานของพ่อต้องเป็นหน้าที่ของเขา ต้องทำบัญชงบัญชีบอกบุญบอกญาติโยมอะไรหลายอย่างทีเดียวเขาเป็นผู้ง่ายเป็นเจ้าของเลยเป็นเป็นผู้เป็นผู้จัดการเลยที่แทนคุณพ่อเพราะคุณพ่ออายุจะหกสิบแล้วนี่แล้วทีนี้จะจบชีวิตใครไปก่อน คุณพ่อก็ไปก่อนไปไปอยู่บนสวงสวรรค์ ไปอยู่ได้ตั้งตั้งหมื่นปีโลกมนุษย์แต่กว่าจะลงมาเนี่ยก็แสดงว่ากรรมชั่วที่พูดว่าท่านเอาพระธาตุของพุทธเจ้าท่านไปลอยน้ำไม่สิ้นเรื่องยังไม่มีโอกาส แสดงว่ากรรมนั้นเขาเสนอหน้ามารับใช้นั่นแหละแต่มันรับใช้ไม่ได้เพราะมีกรรมดีมันมีกรรมดีมีมีอำนาจกว่าใช่ไหมกรรมดีมันหนักกว่าจริงไม่จริงกรรมดีหนักกว่าก็ส่งไปก่อนแต่ถึงไงต้องได้รับกรรม แม้แต่ทำไว้นิดเดียวก็ต้องได้รับกรรมเรื่องกรรมนี้แน่นอน แต่แล้วก็ไป พอพอไปผู้เป็นหัวหน้าครอบครัวพ่อไปก่อนเดี๋ยวก็แม่ไปลูกก็ไปไปอยู่ด้วยกันหมดเลย อยู่ด้วยกันหมดเลยแล้วอยู่อายุยืนยาวนานเหมือนกันแล้วที่ลงมาใครลงมาก่อน อ้าวพ่อก็ต้องลงมาก่อนต้องมาอยู่ด้วยกันอีกแล้วแม่ก็คือมาแม่ก็เป็นลูกสาวเศรษฐีที่พาไปฝากไว้ตรงนั้นนั่นแหละก็ต้องมาด้วยกันแหละมันต้องผลักดันให้ไปเจอกันจนได้ เสร็จแล้วก็ลงมาแล้วก็นั่นน่ะสร้างพระสถูปแล้วก็ลงมา ลงมาสมัยพุทธเจ้าเรานี่แหละ ลงมาก็อย่างที่บอกให้โยมฟังนั่นแหละ เสร็จแล้วตอนที่เศรษฐีไม่มีลูกชายมีแต่ลูกสาวเศรษฐีนี่จะต้องเกษียณอายุเหมือนกันนะ จำถึงไงก็ต้องต้องยกตำแหน่งเศรษฐีให้ใครทีนี้ให้ลูกทีนี้เอาลูกบุญธรรมเป็นลูกเขยเลยทีนี้ยากอะไร ให้เป็นลูกเขยเลยจัดจับแต่งงานกันเลย ทั้งลูกสาวและลูกลูกบุญธรรมเป็นเสร็จแล้วก็มอบตำแหน่งเศรษฐีให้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 พระเจ้าเจ็ดพระเจ้าแผ่นดินทรงแต่งตั้ง ก่อนตอนวันที่แต่งงานนั้นแปลกมากพ่อตายื่นจอบให้ลูกเขย ลูกเขยก็เดิมก็เป็นลูกบุญธรรมอยู่นั่นแหละ เอาเธอเอาจอบไปแล้วปุ้งกีให้ไปปุ้งกีเนี่ยไปขุดดินหลังบ้าน คนคนจีนคนไหนก็ชอบปลูกบ้านใกล้ๆภูเขาใช่ไหมมีภูเขาอยู่หลังบ้านรู้สึกว่าฮวงจุ้ยมันจะดีใช่ไหมวันนั้นก็ขุดไปขุดดินได้ทองมาเต็มปุ้งกีเลย ที่ได้มายังไงทองมาอยู่ที่ไหน อยู่ในดินนั่นแหละเป็นตัวหลักของตัวบุญ ทำไว้อย่างใดต้องได้อย่างนั้นเป็นของคนอื่นไม่ได้นี่เป็นหลัก ก็ลองก็ทดลองบารมีลูก ก็นั่นแหละไอ้ปุ้งกีนะอาจจะพังแล้วแต่จอบยังดั้งเดิมอยู่เดอะจอบยังอยู่ยื่นจอบให้และปุ้งกีอันใหม่เอาให้ลูกชายคนโตไปเอาเธอไปขุดดินมาดูที่ลูกว่าไง ลูกชายคนโตขุดดินได้อะไรมา ได้ดินมาเต็มปุ้งกีเลยว่าไงบ้างอ่าขึ้นอยู่กับที่เราทำไว้เมื่อกี้เฉลยไปแล้วใช่ไหมบอกไว้แล้วว่าเป็นไงบ้าง แล้วเอาลูกชายคนที่สองก็มีลูกชายสามคนเลย คนที่สองก็เหมือนคนโตอีกแล้ว อ่าเสร็จแล้วว่าไงบ้างไอ้ลูกชายคนเล็กอายุยังไม่ถึงสี่สิบเลยสามสิบกว่าแค่นั้นเอง คนเล็กขุดดินได้เลยมา ได้ทองทำไมถึงได้ทอง อ่าเพราะเป็นผู้ช่วยพ่อเต็มที่เลยจริงไหม เป็นเป็นผู้จัดการเป็นผู้อำนวยการในการสร้างพระสถูปเจดีย์เลย นั่นแหละทำรับภาระแทนคุณพ่อคุณแม่เลย นี่ต้องจิตใจก็ทำด้วยจิตใจบริสุทธิ์ ในที่สุดพอได้ทองมาแล้วนี่ว่าไงบ้าง ท่านก็เพื่อเพื่ออะไรเพื่อประชาธิปไตยใช่ไหมและถามเธอทั้งสองคนว่าไง ถามถามลูกชายคนที่หนึ่งคนที่สอง เขาก็ตอบเป็นเสียงเดียวกันว่า สู้น้องเขาไม่ได้น้องเขาไปบุญมากกว่าว่างั้นตำแหน่งเศรษฐียกให้น้องก็แล้วกัน และทีนี้มีความระส่ำระสายในครอบครัวไหม ไม่มี นั่นแหละเราท่านทั้งหลายต้องเอาหลักธรรมะมาใช้ด้วย ตั้งหลายอย่างด้วยนี่ก็เป็นหลักงั้นนะทางศาสนาเราช่วยได้เหมือนกันนะถ้าผู้ที่มีสติคิดดีมีสัมปชัญญะอย่างรู้ชัดเจนเนี่ยจะแก้ปัญหาได้หลายอย่างทีเดียวนี่เพียงแต่เล่าด้วยฟัง นี่ก็เหมือนกันในที่สุดก็บวชก็สบายเลยนี่ได้ได้ดำเนินการแต่งตั้งลูกชายให้เป็นมหาเศรษฐีแล้วเขาก็ไม่ทิ้งพี่ชายแล้วทำธุรกิจด้วยกันนี่ก็เหมือนกันซื้อพงทุพีทีพีเขาก็ทำธุรกิจด้วยกันเจริญรุ่งเรืองทั้งนั้นไม่ว่าที่ไหนเขาก็ไม่ไม่ทิ้งหลักกันต้องมีหลัก ต้องมีหลักบริหาร หลักบริหารอย่างชัดเจนหลักมัธยัสถ์หลักศีลหลักธรรมนั่นแหละเป็นหลักสำคัญดังนั้นเราท่านทั้งหลายถ้ามีตัวธรรมะที่อย่างเดียวจะมีความเจริญรุ่งเรืองธรรมะคือตัวสตินั่นแหละสติเตสังนิวารณังสติเป็นตัวปิดกั้น ปิดกั้นนิวารณังนิวารณังก็ปิดกั้น แต่ปิดกั้นสิ่งไม่ดียานิโสตานิโลกัสมิงโสตานิคือค่านิยมต่างๆค่านิยมที่มีอยู่แต่ผู้ที่มีสติเราไม่หลงไปตามค่านิยมนั้น เรายืนหยัดอยู่ในตัวหลักธรรมะจะมีความเจริญรุ่งเรืองก็ในที่สุดนี้ขอให้ญาติโยมทั้งหลายที่มาร่วมฟังธรรมเป็นประจำทุกวันศุกร์ซึ่งมีพระมาบรรยายตามวาระนั้นๆซึ่งในวันนี้ก็บรรยายในอีกระดับหนึ่งก็ขอให้ทุกท่านนำธรรมะคือตัวมีสติพอมีสติแล้วก็มีตัวต้องมีสัมปชัญญะคือรู้ทันก่อนตั้งหลักและถึงจะมีสติสติตัวสกัดกั้นสิ่งไม่ดีทำให้เราประสบความสำเร็จขอให้ทุกท่านอาศัยธรรมะอาศัยโดยอ้างอำนาจคุณพระศรีรัตนตรัยคือพุทธานุภาเวนะธัมมานุภาเวนะสังฆานุภาเวนะตถาโสถีภวันตุโว ขออานุภาพแห่งพระพุทธรัตน์พระธรรมรัตน์พระสังฆรัตน์จงดลบันดาลประทานพรให้ทุกท่านเจริญด้วยอายุวันนะสุขะพละปฏิภาณคุณสารสมบัติธรรมสารสมบัติอยู่ร่มเย็นเป็นสุขภายใต้ร่มเงาของพระพุทธศาสนาตลอดกาลนานเทอญ
เชื่อว่าจะทำให้ทุกท่านเข้าใจในพลังและประโยชน์ของสติได้ไม่มากก็น้อยนะคะ ช่วงหน้าคุณแม่ปรางรัตน์จะมีอะไรมาฝากกันอีกบ้าง ไปติดตามกันได้เลยค่ะ
ช่วงธรรมาภิวัฒน์
จะทำอย่างไรให้หายกังวล วันนี้ปรางรัตน์มีคำชี้แนะน่าสนใจจากท่านเจ้าอาวาสวัดตรีทศเทพวรวิหารกรุงเทพมาฝากให้ได้สดับรับฟังกันค่ะในช่วงนี้
เจริญพร ขอความสุขสวัสดีจงมีแด่ท่านทั้งหลาย วันนี้ จะได้มาปรารภธรรม กับท่านทั้งหลาย อีกประการหนึ่ง ว่าด้วยเรื่องของการ ตัดความกังวล อันความกังวลนั้น มีมากมายหลายประการ สำหรับผู้ครองเรือนแล้ว กังวลหลายอย่างหลายสิ่ง ซึ่ง เป็นสนิม เป็นตัวกีดกั้น ขัดขวาง ให้จิตใจเรามีแต่ความไม่สบายใจ มีความเป็นห่วงเป็นใยเป็นกังวล อาจกล่าวได้เป็นสองลักษณะ กล่าวคือที่เป็น ส่วนของญาติโยมหรือผู้ครองเรือนก็ส่วนหนึ่ง ส่วนที่เป็นของนักบวชคือพระสงฆ์องค์เจ้าก็ส่วนหนึ่ง แต่ทั้งหมดนั้นรวมความแล้วความกังวล ก็มีเท่ากัน ท่านเรียกว่าปริโพธสิบประการ ปริโพธสิบประการนั้น จำต้องกล่าวบาลีเพื่อเป็นความรู้ ให้ท่านได้ทราบ เป็นการย่อๆว่า อาวาโซจะกุลังลาโภคะโนกัมเมนะปัญจมัง อัฏฐานังยาติอาบาโท คันโทอิทธิติเททสะ ในวันนี้จะได้ปรารภในส่วนที่เป็นของญาติโยมของผู้ครองเรือน คือเมื่อเราเป็นคู่ครองเรือน ย่อมมีความกังวลสิบประการเป็นธรรมดา เป็นต้นว่า ห่วงที่อยู่ที่อาศัยเครื่องใช้ไม้สอยในบ้านว่าสิ่งนั้นมีสิ่งนั้นไม่มี นี่เป็นประการที่หนึ่งอีกประการหนึ่ง ห่วงคนในบ้าน ห่วงคนนั้นเป็นยังไงห่วงคนนี้กินไรหรือยัง ทำอะไรหรือยังไปทำงานหรือยังตื่นเช้าตื่นสาย อะไรประมาณนี้ก็เป็นประการหนึ่ง หรือแม้แต่ห่วงเพื่อนห่วงพ้องว่าเพื่อนเราอยู่ที่ต่างประเทศเป็นยังไงบ้าง อากาศหนาวไหมร้อนไหม อย่างนี้เป็นต้น สิ่งเหล่านี้เรียกว่าความกังวลหรือความห่วงใย ท่านว่าเป็นฝ่ายโลกิยะ ซึ่งผู้ที่หวังความสุขกายสบายใจ ต้องวางใจให้เป็นกลางๆอย่าได้ใส่ใจสิ่งนั้นจนเกินไป หรือว่ามีจิตใจเป็นมัชฌิมาปฏิปทา ไม่หย่อนเกินไปไม่ตึงเกินไป ถ้าหากท่านมัวความกังวลห่วงใยคนอื่น เป็นจำนวนมากเกินควร ความสุขกายสุขใจเราก็จะ เซาะกร่อนในดวงใจเราทำให้เราไม่มีความสุขทั้งในการทำงานทั้งในการครองชีวิต ขอเจริญพรที่ทั้งหลายนั้นที่มีความวิตกกังวลเกินควรนั้น ได้มาพิจารณาดูและก็ได้ตัดความกังวลหรือบรรเทาให้น้อยลงน้อยลงจนเบาบางลงไปขอเจริญพร
สำหรับคุณผู้ชมที่พลาดการรับชมตอนหนึ่งตอนใดในรายการ ก็สามารถติดตามย้อนหลังได้ผ่านทางเว็บไซต์และ คิว อาร์ Code ที่ขึ้นให้นี้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยนะคะ
และสามารถติดตามกิจกรรมโครงการเรายกวัดมาไว้ที่เซเว่นได้ทาง Facebook Live Page cpall ทุกเที่ยงวันศุกร์ด้วยเช่นกันค่ะสำหรับวันนี้ได้เวลาที่ปรางและและน้องเป็นหนึ่งต้องขอลา มีความสุขกันมากๆนะคะ ขอบพระคุณและสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ